บน
ก็มาแก้บนบางทีเขาอยู่ต่างประเทศเขามาเองไม่ได้เขาก็ติดต่อมาให้เรารำแก้บนให้อย่างเงี้ยครับ
ครับ ในขณะเดียวกันช่วงปลายเดือนนี้จะมีการอ่านคำพิพากษาในคดีอะครับซึ่งลุงพลกับป้าแตนเองก็อยู่ในสถานะของเป็นผู้ต้องหาเนี่ยเองด้วยครับตัวเราเองเนี่ยเชื่อมั่นไหมว่าลุงกับป้าเนี่ยบริสุทธิ์
ครับ ครับ ตั้งแต่แรกแล้ว
ครับ
อย่างผมเนี่ยนะฮะเมื่อก่อนผมทำงานอยู่ต่างประเทศผมมากลับมาเมืองไทยวันแรกที่ผมดูข่าวทีวี
ครับ
ผมดูข่าวลุงพลป้าแตน เสร็จแล้วผมก็มองสายตาของเขาผมมีความรู้สึกแล้วก็เชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมเลยว่าเขาคือผู้บริสุทธิ์
ครับ
ผมเลยตัดสินใจเดินทางมาเป็นยูทูบเบอร์ที่นี่
ครับ
ครับ
สุดท้ายอยากจะให้กำลังใจคุณลุงกับคุณป้ายังไงบ้างอะครับ
อันนี้ผมขอพูดในฐานะส่วนตัวนะฮะ
ครับ
คือผมเคยคิดมาตลอดว่าผมมาอยู่กับลุงกับป้าเนี่ยเพื่อมาให้กำลังใจเขาแต่กลายเป็นว่า พอมาอยู่กับเขาจริงๆแล้วเนี่ยเขาคือคนที่ให้กำลังใจเรามากกว่า
ยังไงบ้าง
คือเขามีคำพูดหนึ่งที่เขาพูดเป็นประจำเลยว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
อืม
เขาให้ความช่วยเหลือกับทุกคนที่มาที่นี่
ช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
อย่างเช่นการให้พื้นที่ในการปลูกบ้าน
ครับ
ในการพักอาศัยทุกคนได้อยู่ฟรี
อืม
นะฮะใครมีปัญหาเดือดร้อนอะไรญาติใครป่วยพี่สาวใครไม่สบาย ใครมีงานขาวดำลุงพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือทุกคน
อืม
คือกลายเป็นว่าเราทุกคนที่มาอยู่ที่เนี่ย ได้รับกำลังใจจากเขา
ครับ
ซึ่งเรามองว่ามันคือความพิเศษมันเหมือนกับดินแดนแห่งนี้มันเป็นดินแดนแห่งความสุข เป็นดินแดนแห่งความมหัศจรรย์ที่ผมเชื่อว่ามันไม่เกิดขึ้นง่ายๆ
อืม
ครับ
แล้วในสิ้นเดือนนี้ที่จะมีการอ่านคำพิพากษาครับอยากให้กำลังใจคุณลุงคุณป้ายังไงบ้างครับ
ก็ผมเชื่อว่าด้วยพลังแห่งความบริสุทธิ์แล้วก็พลังแห่งความรักของ FC TP ทั่วโลกเนี่ยนะฮะจะเป็นเสมือนกับกำแพงแล้วก็นำส่งมาให้คุณลุงคุณป้านะได้รับ ชัยชนะแล้วก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านพ้นไปด้วยดีแต่ว่าไม่ว่าอะไรจะขึ้นพวกเราทุกคนยังคงที่จะอยู่กับลุงกับป้า อยู่เคียงข้างตลอดไปครับ
ครับโอเคครับ
โอเคครับ insert นิดนึง
ขอเก็บ insert หน่อยครับ ของคุณพี่นี่คือก็คือย้ายมาตั้งแต่แกนู่นเลยมาด้วยกันทั้งหมดเลย
ใช่ครับก็ปลูกบ้านอยู่ที่นี่
ปลูกบ้านนี่คือข้างหลังนี่คือลักษณะ
ก็เป็นบ้านนอกดาวน์เรียงกันไป
อ่า เรียงกันหมดเลย
10 กว่าหลัง
ครับซึ่งตรงนี้เองคุณป้าคุณลุงก็
คือช่องอื่นเตรียมไว้นะครับ
ก็ให้คนละล็อก
ให้คนละล็อกคนละล็อก
สื่อช่องไหนมาต้อง
5 คูณ 7 ตารางเมตร
สัมภาษณ์เตรียมคำพูดไว้
แต่ก็พออยู่ได้
ใช่ครับก็ปลูกบ้านให้ได้
เรื่อง โอ้ เรื่องน้ำไฟอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เสียเลย
100 บาท
อ๋อ
ก็มันไม่เสีย
ก็เหมือนไม่เสีย
ครับ
อืมแล้วตอนนี้เองมีอยู่ประมาณกี่คนนะครับหลังที่เป็น
อ่าคือบางส่วนเนี่ยจะเช่าอยู่ข้างนอกครับแต่ถ้าอยู่ที่ในนี้ประมาณ20 กว่าห้อง ก็บางหลังอยู่กัน2 คน 3 คนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ที่เช่าอยู่รอบๆหมู่บ้านนี้อีกประมาณ10 กว่าช่อง
เช่าอยู่หมายความว่าเช่า
เป็นเช่าบ้านเป็นหลัง คือคนที่อยู่ที่เนี่ยเขาจะมีบ้านสองหลังคือบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านกับบ้านที่อยู่ที่สวนยางหรือว่าที่นาของเขาใครที่มีสองหลังก็จะปล่อยให้เช่าเดือนละ1,000 1,500 2,000แล้วแต่ครับ
เดี๋ยวหนูขอชื่อพี่หน่อย
ช่องยูทูบเสือพาไป
เสือพาไปเนาะ
จริงๆเราก็อยู่ด้วยกันพี่ก็จบสื่อสารมวลชนมา
อ๋อเหรอครับ
เมื่อก่อนพี่เป็นพนักงานรุ่นแรกของไอทีวี
อ๋อเหรอครับโอ้รุ่นแรก
เผยแล้วเผยแล้ว
แ
ฝงอยู่นี่เอง
แล้วสรุปไอทีวีเป็นสื่ออยู่ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
พอดีเลยเข้าเลยเข้าประเด็น
ใช่สงสัยเหมือนกันว่าแล้วไอทีวีเป็นสื่ออยู่ไหมครับ
งานเข้า
ไอทีวีเป็นสื่ออยู่ไหม
ใช่
ความลับเปิดแล้ว
ความลับ
ความลับเปิดอีกแล้ว
น้อยละน้อยแล้วเสือ
โอ้ป้า
มาถามเลยมาถามต่อเลย
แล้ว
ยังไงฐานะที่
มาในทางที่ดี
ใหม่ครับ
ไอทีวีเป็นสื่ออยู่ไหมครับจะข้องใจอยู่ถึงทุกวันเนี่ย ข้องใจมากจริงๆมันเป็นเรื่อง ชีวิตเลยนะเนี่ย
คดีเลยนะ
เปิดเผยแล้ว เสือซ่อนเล็บ
แล้วพี่เสืออยู่ที่นั่นนานไหมครับ
สัมภาษณ์นะครับนะ
เสือหันหน้ามาก่อนเสือหัน
ทำเป็นตำแหน่งอะไร
ก็ เป็นผู้ช่วย
อ๋อที่นั่นมาก่อน สมัยนั้น นักข่าวที่แรกก็ยังเป็นพี่แยม พี่แยม
พี่แยมพี่กิติพี่ ผมได้ชัยที่ ผมที่ไปอยู่ที่
เจนแรกหมดเลย แล้วสมัยนั้นการทำข่าวมันต่างจากตอนนี้ไหม
มันก็ต่างเนาะสมัยนี้เอาตรงๆเรามีช่องทางอื่นให้สามารถไปหาข่าวได้มี TikTok มี Facebook มีเพจมี หลายอย่าง
แล้วพี่เสือทำ TikTok แล้วหรือยัง เรียบร้อยแล้ว
มีทุกอย่างเลยฮะ
มีทุกแพลตฟอร์ม
YouTube เพจ TikTok Instagram Twitter มีครบหมดเลย
แล้วเวลาไลฟ์ทีหนึ่งนี่กี่เครื่องเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะไลฟ์ YouTube มากกว่า
YouTube มากกว่า
ใช่ครับเวลามีงานก็
งานใหญ่ๆ
2-3 เครื่องใช่อย่างวันเกิดลุงพลที่ผ่านมาก็วันนั้นยอดวิวผม500,000
ไลฟ์ตั้งแต่งานเริ่มเลย
เช้ายันดึก
เช้ายันดึกเลย เดี๋ยว29เนาะ29ใช่ไหมคุณนะ29เนาะตอน
9เช้า
จะมีการไหว้
มีการขอพร
มีเชิญพระอะไรมา
ไม่มีครับ
เป็นการรวมไหว้
ก็ให้พรก็นี่แหละขอพรให้ลุงแล้วก็จะทำ ไปสี
นี่ก็เป็นการนะสัมภาษณ์29แล้วเราก็จะมีการนะครับนะ
ฝากช่องเสือพาไปด้วยนะครับ
ไม่ต้องไปแล้วตอนนี้
ความลับของเสือ เดี๋ยวก่อน
สัมภาษณ์
มันมีอะไรที่จะออกมา
ไม่มีอะไรที่จะเดินทางมาจาก
นอกจากว่า อะไรที่มันซ่อนอยู่มีอะไรที่ออกมา
หัวทัวร์เขาจะไปกรุงเทพ
เสือซ่อนเล็บของจริงนะ
โอ้เสือซ่อนเล็บของจริงเลยเสือซ่อนลาย FC ว่าเสือซ่อนลายจริง โอ้ดังแล้ว
เป็นนักข่าวเก่าด้วย
เดี๋ยวช่องอื่นมาเดี๋ยวเรา เราออก
แสงสวยจัง ทุกคนดูนะตอนนี้แสงสวยงามมาก
เส้นเดียวมีคันเดียว
เฮ้ยสวยมากเลยนะ
ก็ลุงคิดไม่ทันแล้วครับครั้งแรกเลยเพราะว่าจะไม่ไปวันนี้วันนี้ออกไป
ช่องอมรินทร์ แต่วันนี้ก็มีช่องไทยรัฐนะครับช่อง8
เสือซ่อน
อย่านะเรามีถึงที่นา
สายลับเสือพาไปกันเอาเสือเดี๋ยว
พาไปอีกแล้ว
เสือคือสายลับใช่ไหม
นี่แหละสายลับ
พี่อ่อน
เสือคือสายลับเหรอ
สายลับใช่ไหม
บอส
ก็คือสายลับเหรอ
อะไรบอสเนี่ยพอแล้ว
ความจริงถูกเปิดเผยแล้วครับ สื่อมาก่อนนะสิครับนะครับสรุป
30,000 วิวก็พอแล้วบอสเนี่ย
สรุปเป็นสายลับหรือไม่
เอานั่งรำนั่งรำรำเร็ว
แฝงตัว
เขาจะได้เก็บภาพแล้ว
อดีตเนาะเคยทำงานเราอยู่ร่วมกันเราจะรู้นะ
เพิ่งรู้จากวันนี้
อาญาเร็ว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  เขาจะ ถ่ายไปลง เดี๋ยวเปิดเพลงให้
เราก็มาไลฟ์สดเลยนะ8 นาที เราก็จะน่าจะมีการเดินทางเข้ามาอีก คาดว่าน่าจะมาหลายช่อง เราก็รอติดตามไป
ครับตัวนี้ก็ นะครับมีนักข่าวช่องดังนะครับมาเยี่ยมลานปู่ปาริจิตนาคราชนะครับมาเยี่ยมลุงพลป้าแตนนะครับตอนนี้ ก็ได้สัมภาษณ์นะครับ ตาม ที่สัมภาษณ์ตาม คลิปนะครับที่เราถ่ายนะครับ วันนี้นะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องหมาย TP Skin นะครับสำหรับช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับ ไม่ว่าจะมีอะไรจะเกิดขึ้นนะครับกับลุงกับป้านะครับเราก็จะอยู่เคียงข้าง กับลุงป้าตลอดไปนะครับจนจั่ว นะครับ จะสิ้นสุดนะครับจนกว่านะครับคดีจะสิ้นสุดนะครับ สำหรับช่องหมวดฟื้นเดอร์ก็ลงไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับขอบคุณสวัสดีครับ